สวัสดีครับ ผมชินนะครับจากเพจ Chin's Trade วันนี้จะมาแบ่งปันเทคนิคการเลือก DW ในสไตล์ของผมเองนะครับ ซึ่งเป็นอะไรที่ง่าย simple ไม่ซับซ้อนเลยนะครับ คิดว่าเพื่อนๆที่ยังไม่มีความเข้าใจในการเลือก DW เนี่ย น่าจะดูแล้วก็เคลียร์แล้วก็เอาไปใช้ได้จริงได้เลยนะครับแต่ก่อนจะไปดูกันเนี่ยว่าผมใช้เทคนิคไหนนะครับ ผมขอบอกกันว่าผมให้ความสำคัญในการเลือก DW หลักๆแค่ สาม อย่างเลยนะครับ คือ หนึ่ง sensitivity สอง time decay สาม ราคา bid offer นะครับ gearing นี่ผมไม่ค่อยให้ความสำคัญนะครับ เดี๋ยวจะบอกว่าทำไมนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย นี่เล่นใหญ่ครับวันนี้ อ่าครับสมมติว่าเราจะหา DW call ของ เค ซี อี นะครับ ผมก็จะทำก็คือมานี่ครับ Google พิมพ์ DW สองสี่ นะครับ นี่คือคลิปนี้ที่ผมใช้ กดเข้ามาค้นหา DW ทุกตัวในตลาดนะครับ เข้ามาที่หน้าเว็บปุ๊บ ไม่ต้องทำอะไรครับ มานี่เลยครับ issuer พิมพ์ คลิกปุ๊บ เอาออกเพราะว่าเอาผู้ออกมาทุกทุกค่ายเลยนะครับ แล้วก็กดเลือก call พิมพ์ เค ซี อี อ่าครับ จึ๊กจึ๊กนี่ครับ เดี๋ยวก็จะโชว์ตัว DW ที่มีทุกค่ายในตลาดเลยนะครับ สิ่งที่ต้องทำต่อมาก็คือนี่ครับ มาที่เลือก sensitivity เลือกได้ว่าจะเอา sens เยอะ sens น้อยขึ้นมาก่อน แล้วก็เอา sens เยอะขึ้นมา แล้วก็กวาดสายตานะครับว่าโอเค sens มีประมาณนี้ ต่อไปดู time decay ว่าโอเค แต่ละอัน อันนั้นกี่วันลบนะครับ แล้วก็ดูราคาอันนี้ หกสิบเก้า sens ดี อย่างนี้ สาม ผมก็จะกดเนี่ยครับ คือเข้ามาที่เว็บเนี่ยเวลาจะกดเลือกนะครับให้กด Control ไปด้วยแล้วก็กดคลิกที่ตัวหุ้นไม่งั้น เดี๋ยวมันจะเปลี่ยนหน้าเลยครับ ถ้าไม่กด Control มันจะเป็นเงี้ย มันก็จะเข้าหน้าเว็บ อยากได้คงหน้านี้ไว้เพราะผมต้อง search หา DW ตัวอื่นๆด้วย ก็จะทำนี้ครับ โอเค compare ต่อครับ จะมีตัวไหนที่ถูกกว่านี้อีก แล้วก็มีไหมอ่ะ มีตัวนี้ครับ ที่ time decay เยอะกว่า ถูกกว่า แต่ sens ลดมานิดนึงก็ยังถือว่า คิดว่าน่าจะยังหนึ่งต่อหนึ่งอยู่นะครับ ทีนี้อีกวิธีนึงที่ผมหาหาอีกตัวก็คือ ราคาถูกเลย sens ก็กำลังพอดีพอดี แล้วก็ time decay น้อยไปเลยเผื่อเทรดในวันนะครับ อ่านี่มา compare ปุ๊บ พอได้แล้วก็ไปดูว่า bid ที่คุณแม่อยู่ที่ สิบเก้าสี่สิบ มาดูตลาด bid ก็สี่สิบ เก้าสี่สิบนี่ครับ bid หกสิบสอง offer ถ้าเกิดจะ match เลยก็นี่ครับหกสิบสามอ่าอุ้ยอันนี้ถือว่าดีมากครับ ก็คือขึ้นสองใช่ไหมครับ จะไม่มีหกสิบสี่ไปหกสิบห้าเลย แต่ลงเนี่ยลงหนึ่งนี่ผมถือว่าดีมากขึ้นสองลงหนึ่งเนี่ยได้เปรียบมากนะครับ โอเค นี่ทดไว้ ต่อไปอีกตัวนึงครับหกสิบ สิบเก้าจุดสี่ศูนย์เนาะ สิบเก้าจุดสี่ศูนย์ลงมาอีก อ่ะ อ๋อ โอเค นี่นะครับ ถ้าเกิด bid ก็ สิบเก้า offer ห้าสิบ match ห้าสิบปุ๊บ ห้าสิบเอ็ด ห้าสิบสองจะโอเคอยู่ โอเคเลยอ่ะ ราคานิ่งด้วย อันนี้ราคาดีไหมอ๋อ โดนทำ decay หนึ่งวันนะครับ แล้วก็ลงไปก็โอเค อันนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับ แต่แค่หนึ่งต่อหนึ่ง อันนี้มันขึ้นสองเลย ลงหนึ่ง ก็ทำ decay อีกอันหนึ่งก็คือทำ decay โดนไวเลย ไวไหมสิบเก้าสี่ศูนย์ โอเค สิบแปด Match ก็คือ สิบเก้า ลงมา สอง time decay โดน โอเค ใกล้เคียงกันนี้เป็นผมผมก็จะ อ่า เลือกเนี่ยสองตัวนี้เพราะว่าดีอันนี้ก็ตัดไปนะครับผม การเลือกของผมก็เนี่ยพอคงหน้านี้ไว้พอได้ตัวอื่นปุ๊บผมก็สมมติว่าเป็น เอ โอ ที ตัวนี้มาปุ๊บไอออก เอ โอ ที put ก็กดตรงนี้ put นะครับ หรือคือพอเรากดตรงนี้ค้างไว้ทีนึงทุกๆครั้งที่เรากด search ใหม่เขาจะคงค่า sensitivity สูงไว้ก่อนนะครับอ่า นะครับเนี้ย โอเค ก็ compare ไปอ่าเซนเนี้ย ก็คือ compare หนึ่งดูอย่างแรกนะครับก็คือ sensitivity สอง time decay ปุ๊บสามเราก็ดูราคานะครับแล้วดูที่มันถูกจริตกันแล้วว่าวันนี้จะเล่นสั้นไหมถือครั้งนี้ถือยาวไหมนะครับก็จะก็จะรู้นะครับว่าโอเคเราควรเลือกตัวไหนนะครับก็ มีแค่นี้ครับโอเคกลับมาที่ตัว gearing ที่ผมว่าทำไมผมถึงไม่ให้ความสำคัญกับ gearing นะครับผมจะ เทคนิคการซื้อผมจะเป็นแบบนี้คือเวลาที่ผมซื้อเนี่ยผมจะคุม volume นั่นเองว่าสมมติผมจะได้ช่องละ หนึ่งพัน ผมจะคุม volume ที่ หนึ่งแสน สองแสน ก็ สองพัน สาม สามแสน ก็ สามพัน นะครับคือผมจะคุมราคาไม่ว่าหุ้นจะขึ้นไปหนึ่งช่องสองช่องสามช่องผมจะรู้แล้วว่าทุกๆการขึ้นเนี่ยผมจะได้เงินกี่บาทนะครับดังนั้น ผมก็จะไม่ดูเลยว่า gearing มันขึ้นไปแล้วกี่เปอร์เซ็นต์ลงกี่เปอร์เซ็นต์เพราะว่า จะขึ้นจะลงยังไงผมก็รู้แล้วว่าผมจะต้อง คุมความเสี่ยงยังไงซื้อแบบไหนวาง volume เท่าไหร่ผมก็เลยจะตัด gearing ไปเพื่อทำให้การสแกนผมเนี่ยจะไวขึ้นก็มีเท่านี้ครับผมวันนี้ ง่ายไหมครับจริงๆการเลือก DW หลักๆมันมีแค่นี้ครับมันก็อยู่ที่จริตของแต่ละคนแล้วว่าคุณจะแบบมีแผนเทรดของการเล่นวันนี้เล่นยังไงควรเลือกแบบไหน sens ดีต้องดีอยู่แล้ว time decay เนี่ยต้องให้ความสำคัญนะว่าครั้งนี้จะเทรดสั้นก็ time decay น้อยเทรดยาวก็ time decay เยอะหน่อยอย่างเงี้ยครับก็ ประมาณนี้ วันนี้ก็ครบถ้วนคิดว่า เพื่อนๆน่าจะได้ประโยชน์กันก็ขอตัวก่อนนะครับผมสวัสดีครับ